สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ได้กุ้งฝอยมานะคะ วันนี้เราได้มาทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าห่อนะคะ วันนี้เราก็จะมาตำกุ้งฝอยให้ดูนะคะ หรือว่าบางคนก็จะเรียกว่ากุ้งเต้นนะคะอ่าอันนี้เราก็จะใส่พริกแล้วก็กระเทียมเข้าไปนะคะเอ่ออังจะตำแบบสไตล์แบบบ้านๆเราเลยนะคะ ก็คือชอบอะไรก็ใส่อันนั้นนะคะ ก็คือหลังจากตำเสร็จนะคะ เราก็มาหั่นผักนะคะ แล้วก็ใส่ตัวกุ้งเข้าไป ส่วนกุ้งอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าตัดหัวออกแล้วนะคะ ช่วยกันนั่งตัดกับคุณแม่นะคะสองคน เพราะว่าหนวดกุ้งมันจะแทงนะคะ เราก็อยากแบบกินง่ายๆนะคะ ใครที่ขยันนะคะ ก็ลองตัดดูนะคะ ใช้กรรไกรตัดเอา หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมีมะกอกแล้วก็ผักนะคะ แล้วก็มะนาวนะคะ เพราะว่าใส่มะกอกมันทำให้อร่อยนะคะ ลองใส่กันดูนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะปรุงด้วยข้าวคั่วนะคะ แล้วก็ผงชูรส แล้วก็น้ำปลานะคะ ก็จะมีแค่ สามสี่ อย่างนี้นะคะ ไม่ได้มีอะไรมาก ใครที่ชอบแบบใส่ข้าวคั่วก็ได้ ไม่ใส่ข้าวคั่วก็ได้นะคะ แต่อังชอบการแบบใส่ข้าวคั่วมันจะหอมข้าวคั่วนะคะ อันนี้คุณแม่ก็ใส่น้ำปลากับชูรสเข้าไปนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ หลังจากนั้นเราก็ตำนะคะ แล้วก็ ใครที่ชอบตำแบบเละๆก็ได้นะคะ แต่ว่าที่อังกินนะคะ จะไม่จะไม่ตำแบบละเอียดนะคะ เพราะว่าอยากได้แบบความแบบหนึบๆของกุ้งนะคะ ไม่อยากได้แบบเละๆนะคะ เออแต่ถ้าตำเละๆก็อร่อยอีกแบบหนึ่งนะคะ เครื่องเขาก็จะเข้าถึงตัวเนื้อกุ้งนะคะ แต่ว่าอังจะไม่ตำแบบ เละนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปลาร้านะคะ ใครจะใส่ปลาร้าก็ได้ไม่ใส่ปลาร้าก็ได้นะคะ แต่ว่าใส่ปลาร้าไปนิดนึงค่ะ อันนี้จะเป็นปลาร้าบ้านนะคะ จะบอกว่ามันเข้ากันมากเลยค่ะ หลังจากที่เราตำเสร็จนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตานะคะของตำกุ้งนะคะตำแบบบ้านๆสไตล์บ้านๆเราเองนะคะ แต่จะบอกว่าทั้งเผ็ดทั้งแซ่บอร่อยมากเลยค่ะ ก็คือไม่ต้องปรุงอะไรมากนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ มีแค่ สามสี่ อย่างนี้นะคะ แล้วก็ ตำเสร็จแล้วก็ชิมนะคะ อันนี้เราก็จะตักใส่จานแล้วก็เอาไปทาน แล้วก็จะเรามีข้าวเหนียวด้วยนะคะ เราจะกินกับข้าวเหนียวนะคะ จ้ำกินกับข้าวเหนียวอร่อยมากค่ะ ใครลองทำดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสูตรของคุณแม่นะคะ กลับมาบุรีรัมย์ทีไรก็ต้องได้กินนะคะตำกุ้งฝอยนะคะ หากินยากค่ะกุ้งฝอย อันนี้หน้าตาก็เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมานั่งกินข้าวเหนียวกันนะคะ จ้ำข้าวเหนียวกินกับกุ้งนะคะ มาดูกันเลยค่ะ แซ่บมากค่ะ
อร่อยมาก ถูกใจ